ครับช่วงนี้เรามานั่งกันอยู่ที่คลอง 3นะครับเข้าคลองมะเดื่อจากคลอง 1มาถึงคลอง 3ก็ระยะทางประมาณ10 กิโลเมตรนะครับมีส่วนหนึ่งที่เข้าไป ชม ต้นมะเดื่อยักษ์นะประมาณ 6-7 คนแล้วก็รออยู่ตรงนี้ประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 คนนะครับแล้วก็รออยู่ ด้านล่างนะคลองที่1คลองที่2นะอีกสัก 2-3 คน นะครับก็ประมาณสัก10 โมงก็เดี๋ยวทาง สมาชิกที่ขึ้นไปยัง คลอง ขึ้นไปยังต้นมะเดื่อยักษ์ก็จะออกมาตอนนี้เรารอนะรอเพื่อน นะรอเพื่อนอยู่กระแสน้ำสายน้ำนี่โอ้โหดีมากเลยครับ ปีนี้ไม่เหมือนปีที่แล้วปีที่แล้วนี่น้ำจะน้อยกว่านี้นิดนึงแต่ว่าไม่แตกต่างกันมาก จากเมื่อ3 สัปดาห์ที่แล้วพบว่าเกิดน้ำหลาก นะครับจาก น้ำเหนือลงมานี่ทำให้ ต้นไม้ ริม คลอง นะครับเกิดล้มแล้วก็เกิดเส้นทางน้ำใหม่เยอะเลยนะครับแต่ว่าก็ยังคงความสวยงามตามธรรมชาติของ คลองมะเดื่ออยู่นะครับตรงนี้ท่านจะเห็นว่าบริเวณเนี้ย ดีมากเลยนะครับน้ำใสนะครับมีคน มาเล่นน้ำนี่อันนี้สมาชิกนะน้องออฟอันนู้นคุณสมควรนะครับรออยู่แช่น้ำจนตัวซีดละตอนนี้แช่น้ำมันจนตัวซีดเลยคอยดูนะเนี่ยเริ่มซีดแล้วนะนายออฟนี่ซีดละนะเริ่มซีดละ ก็เป็นความสนุกสนาน นะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศน้ำไปเรื่อยๆ น้ำใส ใสเย็น นะ เห็นตัวปลาแต่มองไม่ทันนะครับข้างบนนี้ก็จะเป็น สวนของ สวน บ้านสวนคลองมะเดื่อนะครับเปียกศรีราชาเพื่อนเรานะครับก็รอสมาชิกที่ไปข้างบนอยู่ นะครับป้ายินดีต้อนรับเป็นไงครับพี่เปียก ตอนนี้
โหดครับปีนี้โหดกว่าเดิม
โหดนะรู้สึกว่าน้ำมากกว่าปีที่แล้ว นะหลายคนที่มาปีนี้บอกไม่ขึ้นแล้วข้างบน รู้สึกว่า จะเริ่มจะเหนื่อยแล้ว นะ
ไม่เห็นแล้ว
ก็เห็นแล้วเลยไม่ไปเลย
ไม่ตามมาแล้ว
นะอ้าวสวัสดีครับ พี่ดาว อร่อยไหมครับ โอ้สุดยอดสุดยอดนะครับ
ปีนี้ดีนะไม่มีแผลเลย
นะ
<laughs> จะไม่ให้มี
เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ย พี่ดาวเนี่ยวัดที่ไว้หลายจุดแต่ปีนี้มาจะมาซื้อที่ ไปก็ไม่ยอมไปเพราะว่าไม่ได้พกตังค์มาซื้อไม่ได้วัดไว้หลายจุดเลยเนี่ย
จำไม่ได้ด้วยวัดว่าตรงไหน
นะ โน่นสิ่งโน้นสิ่งโน้นวัดไว้หน่อย แล้วสิ่งนี้จะเป็นต้น
ขาออกเนอะ
สิ่งนี้นะ
ตรงนี้หินเนี่ยล้วนๆเลยอ่ะ
ล้วนๆเลย
ใช่ไหม เออเออจำได้
เพราะมันต้องจอดจักรยานแล้วถึงจะลุยนะ
อ๋อโอ้โหตรงนั้นไม่อันตราย ปึ๊ดเลย
หนักหนัก เฮ้ยแต่ไม้นี่ตรงนี้มังคุดใช่มังคุดไหมเนี่ย งามถ้างามนะ
อ่า
โอ้โหดูสุดยอดจริงๆเลยเนี่ย หลายคนก็อยากจะมานะปีนี้มีน้องใหม่ที่มาอยู่
ไปไม่ถึงเนาะ
กี่คนเนี่ยมีอ้อมีออส มีเปียกดาว
อ๋อไม่ถึง
มีสมควร ม
เหรอ ไม่หรอกถ้ามันมีหมานำไปได้
ีหญิงประมาณน้องใหม่ประมาณ 5-6 คนนะครับก็ไปสักครึ่งหนึ่งนะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งรีบไปได้ออฟ ไปด้วยกัน จะไปคลองหนึ่งเหรอ
แต่เขาน่าจะไปกันได้นะพวกเนี้ยไม่น่ามีปัญหาหรอก
นะ เดี๋ยว
ของหนึ่งไม่เป็นไร
นะเดี๋ยวเรา จะย้อนกลับไปที่คลองหนึ่ง
ตรงนั้นแป๊บเดียว
นะครับย้อนกลับไปที่คลองหนึ่งเดี๋ยวรอก่อนพี่เปียกรอก่อนเดี๋ยวไปเด้อ
ไปเล่นน้ำของหนึ่งดีกว่าอ๊อฟ เล่นน้ำของหนึ่งดีกว่าไหม
โอเคไป โอเคครับเดี๋ยวพบกันรอบใหม่ครับ